ผมมาเบิ่งโอ้เหล็กขูดชาร์ปโอ้นี่มันบ่แม่นเหล็กขูดชาร์ปธรรมดาเนี่ยโอ้เหล็กขูดชาร์ปโอ้เหล็กขูดชาร์ปนี่ นี่เป็นไง มีฟันเลื่อยกับใบตรงครับผม นี่ยาว27นิ้ว ยาว27นิ้ว คม19นิ้ว คม19นิ้ว นี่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 ด้ามจับเท่าไหร่วะ8นิ้วป่ะจันด้ามจับ8นิ้วครับผมเนี่ย นี่เขาเอิ้นว่าโอ้เหล็กขูดชาร์ป นี่มีปอกน้ำครับผมมีปอกน้ำเดี๋ยวใช้ปอกใช้ปอกใช้ปอก มื้อนี้ได้สี่เล่ม มื้อนี้ได้สี่เล่ม เป็นไง ตัวนี้นี่เสียบปลาไหลก็ได้ครับผมนี่ตัวนี้ ตัวนี้ ไอ้ นี่ไง ไข่บ้านบั้งไฟ เป็นไง นี่ยาวๆนี่ บ่ต้องบอกอีหยังมากมายเจ็บคอครับผม ได้การ นี่ปอกนี่บ่มีหลุด เดี๋ยวดึงออกให้เพิ่นก่อน มาเบิ่งมาเบิ่ง ตอน นี่นี่นี่มาเบิ่งนี่ นี่ เห็นแล้ว นี่เหล็กขัดเงาตัวนี้เหล็กขัดเงาเหล็กขัดเงาครับผม นี่ เป็นไง ไอ้ บ่ต้องว่าหยังมากมายมักกะเบิ่งบ่มักกะเลื่อนผ่าน นี่ ด้ามจับ เอาลายแบบนี้เอาลายแบบนี้พอ เอาลายแบบนี้พอนี่นี่ไอ้ สุดยอดว่าจานโอเค